สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car อีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมรถสวยๆเช่นเดิมนะครับ กับใครที่กำลังหารถหรูผู้บริหารในราคาพิเศษนะครับ บอกเลยเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยสำหรับ Toyota Camry นั่นเอง ก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับ Toyota Camry ตัว สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบเก้า รถสวยสภาพดี อันนี้จัดชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน กับสีขาวคันนี้อย่างที่เห็นเลยนะ เป็นหน้าโฉมใหม่นะครับ ประจำปี สองพันสิบเก้า นั่นเองสำหรับตัวนี้นะ เข้ามาแล้วนะครับ รถมือเดียวประวัติดีนะครับ เอกสารครบเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อเป็นความหรือว่ากรอไมล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูโฉมภายนอกก่อนดีกว่าเนาะนะครับ สีขาวสวยงามมากเลยนะ อย่างที่บอกคือโฉมหน้าใหม่เป็นตัว all new แล้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ครบถ้วน ในกระจังหน้าของเขานะครับ สีจะเป็นสีแนวคาร์บอนนะสวยๆเลยนะครับ ตรงด้านหน้าของเขาก็จะเป็นโลโก้นะครับโตโยต้าสวยๆเลยสำหรับคันนี้บอกเลยนะครับว่าประวัติดีสภาพดีและอย่างที่เห็นนะชุดแต่งจัดให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน มูลค่ากว่าเกือบ สามหมื่น นะ แต่ว่าตัวนี้ จัดให้ฟรีๆไม่คิดเพิ่มสักบาทเลยนะครับ ด้านข้างสวยงามนะครับแม็กสวยๆเลยนะครับ เป็นแม็กเดิมๆสี silver นะครับ จากโรงงานยางปีใหม่จัดให้แล้วคุณผู้ชมนะครับ ใช้ดิกยาวๆนะ ดูร่อง ขอบลึกมากๆ ใช้ดิกยาวๆเลยจ้ะจ๊ะ สีรถอย่างที่เห็นนะครับว่าเดิมๆเรานะครับ เก็บงานชิ้นมากๆสำหรับคันนี้นะ เพราะมารถสภาพดีอยู่แล้วจ้ะจ๊ะกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวพร้อมระบบ บี เอส เอ็ม มีมาให้ด้วย การส่งกันสาดติดฟงติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพดีจริงๆนะ ตัวนี้นะครับ นานๆเข้ามาทีนะ สภาพกริบๆแบบนี้นะ แล้วก็หา Camry นะครับ ตอนนี้ราคาไม่แรงเลยคุณพี่ครับ ราคาของเราอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ หรือว่าผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดสัญญานะครับ ดวงไฟคือสวยงามนะ เป็น ทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้มีหน้าจอมีกล้องส่องถอยมาครบถ้วนแล้วเรียบร้อยนะครับ กันชนด้านท้ายก็อย่างที่เห็นเลยว่าเป็นสเกิร์ตนะครับ ที่เราติดตั้งให้เรียบร้อย นี่ เปิดท้ายให้ดูด้วยนะจ๊ะ ด้านท้ายคือกว้างมากลึกมากใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จุได้เยอะเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่หยิบของจากด้านหลังด้วยนะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีนี่ ชุดสตรีมนะครับ ให้เรียบร้อยพร้อมอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงครบถ้วน นะ อย่างที่บอกรถของเรานะครับคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ รถของเราทุกคันนะมี inspection และรายงานการตรวจสภาพครบถ้วนนะครับ ก็มีเล่มให้ทุกให้คุณผู้ชมดูเลยนะ พร้อมใบ certificate สำหรับคนที่ออกรถที่ RegentHome Car ด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้นี่ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับแคปหน้าจอคันนี้มานะครับ ส่งมาที่ แอส ไอ RegentHome Car นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ได้เลยนะครับ จองตอนนี้มีส่วนลด สามหมื่น บาทด้วยนะครับ โอเค ด้านนอกคือสวยงามนะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันไหมว่าออปชั่นเป็นไงบ้างครับ มาชมภายในของคันนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะว่าจะเป็นสีดำทรงสปอร์ตทั้งคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลหรือว่าตัวเบาะนะ เดี๋ยวเรามารีวิวทีละอย่างละกันนะครับ เริ่มจากตัวเบาะก่อนเลยนะครับ เบาะเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคู่หน้าเลยนะคุณผู้ชมนี่เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ สามารถปรับได้เลย แปด ทิศทางนะ รวมถึงมีตัวดันหลังไฟฟ้าให้ด้วยสำหรับตัวนี้นะครับ ถือว่าออปชันค่อนข้างดีนะ แล้วก็สามารถปรับเบาะไฟฟ้านะ ของคนนั่งฝั่งข้างๆด้วยตรงนี้ได้เลย นี่เห็นไหม นี่นะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปคือนั่งสบายมากๆ ยื่นแข้งยื่นขาได้สุดๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเบาะระดับรถหรูผู้บริหารเลยเนาะ อ่ะ แล้วตัวนี้นะเขาก็มาพร้อมระบบ memory เบาะด้วยนะครับ ก็คือจดจำเบาะที่นั่งได้ถึงสองตำแหน่งด้วยกันนะครับ เรามาสตาร์ทรถกันดีกว่า อ่านะครับ สตาร์ทรถแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะว่าภายในสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวปี สองพันสิบเก้า สิบเก้า นี้นะครับ เป็นตัวที่เขา minor change มาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในหรือว่าตัวดีไซน์และคอนโซลต่างๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมือนได้รถรุ่นใหม่เลยนะครับ มาทีละอันเลยนะ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะครับ พวงมาลัยของเขานะครับ เป็นพวงมาลัย power multifunction นะครับคุณผู้ชมนะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าจะมีโหมดครบถ้วนเลย ปรับหน้าจอต่างๆ ปรับเสียงลดเสียงวิทยุนะครับ ปรับโหมดหน้าจออันนี้มีครบถ้วน แล้วก็สวยงามหุ้มหนังนะจ๊ะ สภาพดีมากๆ อย่างที่บอกของเราค่อนข้างคัดสภาพมาครับ คือรถที่คุณผู้ชมได้จากเราทุกคันคือรถที่เกรด A มือเดียวประวัติดีนะครับ
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
รถสวยมากสภาพดีๆเลยนะจ๊ะ รวมถึงหน้าจอก็สวยงามนี่ หน้าจอนะสามารถ ผมเปิดให้ดูดีกว่า นะ สามารถเชื่อมต่อวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ โทรศัพท์บลูทูธ มีแอปพลิเคชันนะครับ ต่างๆ สามารถปรับโหมดหน้าจอเนี่ย แผนท่งแผนที่อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะมีออปชันเยอะนะมากมายนะครับ ในส่วนของกล้องส่องถอยมีมาเช่นเดียวกันสามารถนี่ด้วย เขาเรียกว่าปรับมุมมองของกล้องได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับ ในส่วนของวิทยุ เอฟ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นั้นต่างๆนะคุณผู้ชม บอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดนะครับ ต่อไปนะครับมาในส่วนเกียร์ดีกว่านะครับ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะครับ ซึ่งจะมีบวกลบแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถขับแบบทดเกียร์ได้มันๆเลยนะครับ มีมาทั้งเบรก มีมาทั้งเบรกมือไฟฟ้าและเบรกปุ่มโฮด้วยนะครับ สวยงามนะ ดีไซน์ดีมากๆเลยนะครับ รวมถึงทั้งคอนโซลด้านหน้าคุณผู้ชม นี่คอนโซลสีดำๆนะครับ แล้วก็ตัดด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้ ลวดลายเขามาดูสุขุมดูหล่อขึ้นเยอะนะครับ มาส่วนของด้านบนนี่เลยนะครับ ก็จะมีระบบอันนี้ใส่แว่นนะ แล้วก็จะมีไฟต่างๆ เป็นไฟขาวให้มาด้วยนะจ๊ะ เนี่ยได้ไฟขาวมาเลย โอเคนะครับ มีไฟให้ด้วยนะแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ทุกระบบเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระจกด้วยนะ สามารถเปิดได้นะ ก็มีไฟข้างบนนะครับ ก็น่าจะมีคู่หน้าเลยไหม นี่ไงนี่โตโยต้าไม่งกไม่งกไฟอยู่แล้วนะครับ นี่ให้เลยครบเลยคู่หน้านะครับสำหรับ ความสบายนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าสบายมากๆนะครับ ด้วยโครงรถที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ การจับพวงมาลัยทัศนวิสัยที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แอร์เย็นมากเย็นฉ่ำนะเขาเป็นแอร์แยกซ้ายขวาด้วยนะเพิ่งเห็นนี่ดูดิ เป็นแอร์ปรับแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ อุณหภูมิแยกซ้ายขวาเลยนะครับ สามารถเพิ่มพัดลมนะครับ ปรับโหมดปรับตำแหน่งนี่เห็นไหมได้เลยจ้ะ นะครับ เพราะฉะนั้นสะดวกสบายมากๆเลยนะ แล้วตัวนี้มีแอร์หลังด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคันนี้คือ ขับขี่ดีแน่นอน ขับสบายนั่งสบายนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่านั่งสบายอย่างที่บอกหรือเปล่า ไปดูครับ สำหรับด้านหลังของเขานะครับ ก็โอ้โหโอ่โถงมากนะครับ นั่งสบายยืดแข้งยืดขาได้สุดๆนะ ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom นะครับ ไม่ชนเลยคุณผู้ชมนะครับมีแอร์ด้านหลังมาอย่างที่บอกนะครับ เย็นๆฉ่ำๆนะครับ เพราะฉะนั้นระบบระบายอากาศคันนี้คือค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีนะจ๊ะ ในส่วนนี้ก็จะมีที่พักแขนนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยสองใบนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี้นะมี ISOFIX เห็นไหมเชื่อมต่อคาร์ซีทกับเด็กได้ด้วยนะครับ ใครมีลูกมีหลานนะจ๊ะ เชื่อมต่อคาร์ซีทนี่คือสบายๆนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนจะมีไฟประจำตัวนี่ ไฟอ่านหนังส่งหนังสือหรือว่าจะอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ ดีอะนะ แล้วตรงนี้นะเขาก็จะมีเพิ่มเติมเป็นตัวเก็บของด้านหลัง ล้วงของด้านหลังได้ด้วยนะครับนี่เวลาแบบลงเริ่มนะฝนตกฝนตกหยิบร่มมา กางออกไปได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะจ๊ะสำหรับคันนี้บอกเลยว่า ราคาคุ้มค่าในออปชันที่ให้มาอย่างเยอะนะครับ อันนี้เรายังไม่พูด wireless charger ด้วยนะ เราลืมพูดไปนะครับ ก็มี wireless charger ด้วย เพราะฉะนั้นคันนี้ออปชันมันดีจริงในราคาที่ตอนนี้มีโปรพิเศษด้วยนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปย้ำสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ชุดแต่งจัดให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะ และอย่างที่บอกนะครับ คันนี้ รถมือเดียวเกรด A นะครับ ประวัติดีสภาพดี ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ เรามีรายงานการตรวจสภาพแล้วก็ใบ certificate ให้สำหรับลูกค้า RegentHome Car ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดตัวในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้อย่างที่บอกนะครับ ชุดแต่งให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน คันนี้ไม่คิดตังค์เพิ่มสักบาทเดียวนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลด สามหมื่น บาทด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็นี่เลยครับ ช่องทางการติดต่อด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็โทรมาสอบถามก็ได้นะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยที่รับชมมาถึงตอนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปรถมือสองสวยๆคันต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมโอมขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะ สวัสดีครับ
ที่นี่ RegentHome Car โชว์รูมรถมือสองอันดับหนึ่งแห่งย่านราชพฤกษ์ ตั้งอยู่ที่ราชพฤกษ์ตลิ่งชัน ซอยปากน้ำกระโจมทอง สิบห้า ที่นี่เต็มไปด้วยรถเกรด A คัดคุณภาพมากมาย นึกถึงรถสวย รถดี มีคุณภาพ ต้องที่ RegentHome Car สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง หรือ แอดไซน์ RegentHome Car